สวัสดี คือกลุ่มพวกเรามาจากมอทักษิณนะคะ กลุ่มสินสมุทรก็มาทำโครงการห้องเรียนสมิลานะคะ หลักการและเหตุผลก็เนื่องจากชุมชนก้ามเส้งเป็นชุมชน ที่มีวิถีชีวิตเกี่ยวกับทะเล ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตหรือการ ประกอบอาชีพ โดยหาดสมิลาเนี่ยจะมีการ ปัญหาในการกัดเซาะของชายฝั่ง ทำให้วิถีชีวิตของประมงพื้นบ้านเนี่ยลดลงเราจึงเล็งเห็นปัญหาดังกล่าว จึงทำพัฒนาศักยภาพของตนเอง โดยทางด้านการกระบวนการคิดบริหารจัดการตนเองได้ ทั้ง 8 คน และ เราได้รู้ถึงมิติต่างๆ ก็คือได้รู้3มิตินะคะ ก็คือมิติทางประวัติศาสตร์ มิติทางด้านทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็มิติทางด้าน วิถีชีวิตชุมชนประมงพื้นบ้านค่ะ โดย เราจะสร้างแกนนำน้องๆขึ้นมานะคะ 15 คนเพื่อที่จะมาสืบกิจกรรมต่อไป โดยผ่านการเรียนรู้3ฐานที่บอกอะค่ะ แล้วก็ ประเด็นที่2คือ
ประเด็นที่สองนะคะก็เป็นการพัฒนาศักยภาพของน้องๆทั้ง8คนก็คือ เพื่อที่จะให้รู้ถึงประวัติความเป็นมาของชุมชนเก้าเส้งตั้งแต่อดีตกว่าอดีตแล้วก็ปัจจุบันนะคะ ก็เพื่อศึกษาในเรื่องของดีของชุมชนเก้าเส้งค่ะก็อย่างเช่นการทำประมงพื้นบ้านการค้าขาย และเป็นศูนย์รวมจิตใจทางศาสนาด้วยนะคะเพราะว่ามีศาสนาอิสลามอยู่ด้วย ก็สองนะคะก็พัฒนาแกนนำทั้ง8คนทางด้านความรู้และกระบวนการโดยผ่านฐานทั้ง3ฐานค่ะ ก็ สร้างแกนนำเด็กและเยาวชนเพื่อให้เด็กและเยาวชนในชุมชนเก้าเส้งมีจิตสำนึกรักและหวงแหนชุมชนของตนเองและสามารถสื่อเรื่องราวของชุมชนโดย ผ่านการเรียนรู้และสืบค้นข้อมูล ของชุมชนผ่านฐานทั้ง3ฐานนะคะก็คือมีฐานมิติทางประวัติศาสตร์มิติของทางทรัพยากร ธรรมชาตินะคะแล้วก็มิติ วิถีประมงพื้นบ้าน ก็สี่นะคะเพื่อสร้างพื้นที่การเรียนรู้ในชุมชนเก้าเส้ง ก็ เด็ก แล้วก็สามารถที่จะ สร้างเครือข่าย
จากเด็กรอบๆในเขตเทศบาลเมืองสงขลาได้ค่ะ ให้มาเป็นมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะก็เพื่อไม่ให้วิถีชีวิตของชุมชนเก้าเส้งเนี่ย สูญหายไป แล้วก็เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาบ้านเกิดของตนเอง ก็เพื่อพัฒนาแกนนำของพวกเราทั้ง 8 คนเนี่ยค่ะ ที่เพื่อที่จะให้มีแบบความเป็นผู้นำมากขึ้น มีกระบวนการคิดที่แบบ ก้าวไกลมากขึ้นนะคะ แล้วก็สี่นะคะเพื่อสร้างแกนนำเด็กและเยาวชนในชุมชนเก้าเส้งให้สามารถ สร้างการเรียนรู้ได้ แล้วก็เพื่อสร้างพื้นที่แห่งการเรียนรู้
โดยฐานสามฐานนะคะที่ได้กล่าวมาแรกๆแล้วนะคะ ก็จะมีฐานทางด้านมิติประวัติศาสตร์นะคะ คือการเล่านิทาน ผ้ากันเปื้อนนะคะ เรื่องหัวนายแรงแล้วก็ชุมชนประมงพื้นบ้าน ค่ะ แล้วก็ฐานที่2ก็คือด้านมิติทรัพยากรทางธรรมชาติก็จะให้ น้องๆแกนนำ ที่มารับช่วงต่อจากพวกเราค่ะมา ทำกิจกรรมโดยการถ่ายรูปเล่าเรื่องของชายหาดเพื่อที่สะท้อน ถึงปัญหาว่าทำไมถึงน้องๆต้องถ่ายรูปที่มุมนี้ แล้วก็อธิบายเล่าเรื่องให้พวกเราฟังค่ะ แล้วก็ฐานที่3ก็คือมิติทางวิถีชุมชนประมงพื้นบ้านก็ เรียนรู้จากการลงมือทำปฏิบัติจริง ลงพื้นที่จริง โดยการ ไป ชิมอาหารพื้นบ้านของชุมชน รู้ว่าชุมชนเก้าเส้งเนี่ยมีของดีอะไรบ้าง เช่นปลาแดดเดียวทอดมัน แล้วก็ การเรียนรู้วิธีการจับปลา แล้วก็การ ส่งขายไปยังตลาดว่าเขาเกิด สิ่งดีๆในชุมชนอย่างไร แล้วก็ การเพื่อที่จะไม่ให้น้องๆเด็กและเยาวชนเกิดความน่าเบื่อเกินไป ก็มีการสร้างศิลปะใน ให้เกิดให้บันเจิด ก็โดยการ ให้น้องๆระบายสีปูนปลาสเตอร์ค่ะ ฟังขั้นตอนการ ดำเนินงาน
ก็คือขั้นตอนการดำเนินงานเนี่ยนะคะก็คือเราเนี่ยนะคะก็จะลงพื้นที่อะค่ะไปสำรวจเองนะคะ แล้วก็เราเนี่ยจะมีการ สรรหา การหาเด็ก เยาวชนเนี่ยค่ะในการชนเนี่ยค่ะในการทำกิจกรรมครั้งนี้ แล้วก็ เราทำกิจกรรมนี้นะคะก็ ครั้งแรกการลงพื้นที่สอบถามนะคะเราก็จะลงพื้นที่สอบถามในด้านต่างๆ ในการทำกิจกรรมฐานนี้นะคะ ก็คือเราจะเป็นการด้านประวัติศาสตร์นะคะก็คือให้รู้ถึงอดีตว่าอดีตเป็นมายังไงในชุมชนเก้าเส้งเนี้ยค่ะ ก็เราเนี่ยนะคะแกนนำเนี่ยค่ะก็จะมีการรู้กระบวนการนะคะในการทำกิจกรรมนี้ คือเราเนี่ยค่ะลงพื้นที่ก่อนน้องอะค่ะให้เราเนี่ยรู้ก่อนแล้วก็ค่อยเราเนี่ยค่อยสื่อสารบอกน้องอะค่ะค่อย
สิ่งเหล่านี้เราไม่อาจจะไปช่วยได้นะครับแต่ข้อที่เราคิดว่าเราช่วยได้
แล้วก็ ในกิจกรรมที่สองเนี่ยค่ะก็เราจะมีคู่มือประกอบการนะคะคู่มือเบื้องต้นในการที่เราเนี่ยค่ะเป็น คู่มือเล็กๆค่ะที่ว่าเราเนี่ย ในการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราก็จะเป็นแบบในการ หนังสือคู่มือเนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบในการ ดำเนินกิจกรรมในครั้งหน้า ก็ ประเด็นที่3นะคะก็คือแกนนำ ก็เราหาแกนนำได้แล้วนะก็เราจะสร้างแกนนำค่ะก็คือทำกิจกรรมฐานต่างๆ ก็คือให้ น้องๆเนี่ยค่ะก็รู้ความเป็นมาต่างๆก็ให้เนี่ยค่ะก็รู้ความเป็นมาต่างๆก็ให้น้อง เนี่ยค่ะก็ในเป็นกิจกรรมในฐานที่ ก็เป็นก็สิ่ง ก็ที่สี่นะคะก็เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้โดยการนำเด็กและเยาวชนในชุมชนเก้าเส้งเนี่ยสื่อสารกับชุมชน เก้าเส้งนะคะก็จะเป็นการที่ สื่อ การเล่านิทานค่ะให้น้องๆเนี่ยเป็นผู้เล่านิทาน ก็สุดท้ายนะคะก็จะเป็นการสรุปบทเรียน ก็ผลที่คาดว่าจะได้นะคะก็หนึ่งคือได้ข้อมูลในชุมชนเก้าเส้งสองคือได้แกนนำเด็กและเยาวชนในชุมชนเก้าเส้ง และ คนในชุมชนเครือข่ายค่ะก็สาม ได้เครื่องมือในกระบวนการฐานสามฐานนะคะก็สี่คือได้กลุ่มแกนนำ15 คนค่ะ ห้าคือ รู้ถึงความเป็นมาในชุมชนเก้าเส้งค่ะคือได้พื้นที่แห่งการเรียนรู้ เจ็ดคือเกิดการเรียนรู้ร่วมกันและเกิดกระบวนการแก้ปัญหาของชุมชนโดยคนในชุมชนเก้าเส้งเอง แปดคือได้ผลวิจัยของคนในชุมชน ก็คือว่า ชุมชนเนี่ยก็จะเกิดการหวงแหนในชุมชนของตนเองค่ะ
มีถามไหมเด็กๆ จะมีอะไรมีทาง จะได้มีอะไรจะถามไหมฮะ ก็เห็นว่า ดำเนินชีวิตและก็ประกอบอาชีพซึ่งปัจจุบันชายหาดสมิหลามีปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง ทำให้วิถีชีวิตของ ชาวประมงพื้นบ้าน เปลี่ยนไปเหรอหรือว่ายังไง
ลดลงค่ะ
ลดลงใช่ไหมฮะ พอเล็งเห็นปัญหานี้หมายถึงว่าไอ้ปัญหาที่เราเล็งเห็นเนี่ยคือปัญหากัดเซาะหรือว่า วิถีชีวิต
ก็การกัดเซาะ
ทั้งสองปัญหาเลย
ทั้งสองปัญหาเลย คือว่าไอ้กิจกรรมเนี่ยพี่เห็นมันมาสองปัญหานั่นแหละแต่ว่ากิจกรรมมันเห็นมาแล้วรู้สึกมันจะไปตอบโจทย์ในเรื่องของวิถีชีวิตวิถีประมงซะมากกว่า
ฐานที่สองก็ เนี่ยค่ะทางด้านทรัพยากร
ทรัพยากร
ค่ะทำให้ มัน
มันยังไง
อธิบายยาก
พี่ก็คิดลำบาก อธิบายยาก
พี่ก็เข้าใจยากเหมือนกัน
พี่ก็เนี่ยพี่คิดว่าก็มีส่วนสำคัญในเรื่องของการสำรวจและคัดเลือกบุคคลเพราะว่าเราจะปลูพรมโดยรวมและเอามาทั้งหมดเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ นะขนาดว่าพี่นี่เคยเข้าไปประมาณ3 ครั้ง 3 ครั้งนะที่ไปกิจกรรมเลยนะ3 ครั้งครั้งแรกนี่เป็นเรื่องของตอนเขาสำรวจเด็กเร่ร่อนครั้งหนึ่งเพราะกลุ่มนี้จะมีเยอะมากครั้งที่2นี่เรื่องยาเสพติดครั้งที่3เนี่ยเรื่องเพศสัมพันธ์โดยมอ.เขาเป็นคนออกทุน อาจารย์นวลตาเป็นคนลงสำรวจพร้อมกับพี่กิจกรรมอะไรต่างๆก็3 ครั้ง ซึ่ง ไม่ซึ้งนี่หมายถึงว่า ซึ้งกับวิธีการทำงานที่จะต้องเพิ่มพลังมากกว่าเดิมมาก นะแทนที่ จะมายืนตบมือกับเหมือนกับตบมือพวกเราเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากกว่าเดิมมากเนี่ยเพราะมันจะเพิ่มมากกว่าเดิมหลายเท่าเลยแหละ
คนนะ และหลายชุมชนที่นี่มีประวัติศาสตร์หรือมีปัญหาที่มีอะไรเหตุผลใดเราจึงเลือกเดินไปที่ชุมชนเก้าเส้ง
ชุมชนเก้าเส้งเป็นชุมชนกลางธรรมวงศ์เหมือนกับชุมชนสุดท้ายของแถบนี้ค่ะ ที่ยังคงเหลืออยู่ จึงอยากให้น้องๆตระหนักในตรงนี้ว่าอาชีพตรงนี้มีมานาน ไม่ควรจะสูญหายไปก็เลยสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้น้องรักและหวงแหนบ้านเกิด
นั่นก็คือเราจะสร้างให้เขารักและหวงแหนบ้านเกิดโดยที่ให้เขาได้รับรู้ของดีในบ้านเกิดของเรา ไอ้นี้พี่ไม่ซีเรียสเพราะพี่เห็นด้วยพี่ชอบแต่เราจะต้องเจอปัญหาที่ว่ากลุ่มเด็กและเยาวชนวัยรุ่นที่ก้าวเส้งเรารู้ยังว่าปัญหาของเขามีอะไรและพฤติกรรมของเด็ก ในชุมชนเขามีลักษณะยังไงเรารู้บ้างไหมพี่ขอถามตรงนี้
มันกลัวอยู่
พอรู้
ฮะ
ใครอยู่เก้าเส้งบ้างในกลุ่มมีไหมเราจะรู้บ้างไหมว่าเด็กเก้าเส้งเป็นยังไงหรือเด็กและเยาวชนเก้าเส้งเป็นยังไงเรา
กลัวอยู่
จริงๆแล้วเนี่ยพี่อยากจะบอก
รู้บ้างไหม อะไรนะ
ถ้าใครรู้ไหมใครเคยไปทำไหมแต่นี้ไปไปบ้างไหม
พอดีมีรุ่นพี่ที่มหาลัยทำอยู่อะค่ะ
เออ
อืม
แต่ว่าไอ้นี้ยังไม่ คือยังไม่เป็นคือยังไม่เริ่มทำเนี่ยค่ะคือกำหนดการคือจะทำเดือนพฤศจิกา
อืม
แต่ก็ต้องไปลงพื้นที่ก่อนอย่างที่กล่าวอะค่ะ
ใช่ใช่เพราะเราต้องศึกษาปัญหาก่อนใช่ไหมอาจารย์ยอดทีนี้ปัญหาที่ว่าพี่พบมาก็แล้วกันคือหนึ่งปัญหายาเสพติด
แน่นอน
แล้วยาเสพติดแน่นอน
อันนี้ได้ข่าวมา
คุณลึกไม่ได้นะคุณลึกไม่ได้
ถูกไหม
ก็คือ
อันตรายถึงชีวิต
ก็คือ เราจะไปพัฒนาในแง่บวกเราไม่ได้ไปต่อต้านอะไรเขาอะค่ะแต่แค่
ถูกต้อง ถูกต้องพัฒนาในแง่บวกอะไรแต่ว่ามันจะมีเขาเรียกว่าปัจจัยแทรกซ้อนเข้ามาในการทำกิจกรรมของเรานั่นคือปัญหายาเสพติดหรือปัญหาเด็กก้าวร้าวหรือเด็กอะไรสารพัดอย่างเลยในนี้แหละที่มันจะทำให้ฝันของเราเนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่เราฝันแล้วว่าฝันไม่สวยงามเลยมีเด็กมานั่งแล้วก็เราจะแสดงละครอะไรให้เด็กดูอะไรก็อะไรเนี่ยมันสวยงามมันก็งามแล้วก็พี่ก็ชอบด้วยแต่พี่ถามว่าเราคำนึงถึงปัจจัยที่แทรกซ้อนนี้ไหมถ้าเกิดว่ามันเกิดปัญหาอย่างนี้หรือ สวัสดิภาพเราหรืออะไรแบบนี้ที่เราลงไปแบบนี้มันจะยังไงบ้างอะไรเนี้ยเราลองคิดตรงนี้บ้างไหมหรือยังไง ไอ้นี่ฝากเป็นประเด็นชวนคิดไป
เคยเข้าไปไหมลูกเคยเข้าไปไหมในเก้าเส้น
เคยไปเที่ยวหัวในแรงเฉยๆ
เคย ในวันนั้นแต่ว่าในซอยที่เป็นพี่ขออนุญาตใช้คำว่าถ้าจะไม่ต่างอะไรกับสลัมแถวกรุงเทพก็คงจะได้เคยเข้าไปไหมข้างใน
ไม่เคย
ไม่เคยเลยใช่ไหม
ก็ได้ข่าวว่ามันน่ากลัวเลย